สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอธุรกิจที่มีการทำรูปแบบ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับสำหรับบริษัทที่ยกตัวอย่างมาในวันนี้ก็คือบริษัท One Enterprise นะครับ The One Enterprise เนี่ยได้ทำการดีลซื้อกิจการของ จี เอ็ม เอ็ม Channel Holding มูลค่ารวมกว่า สองพันสองร้อย ล้านบาท ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Channel Holding กันก่อนนะครับ บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Channel Holding เนี่ยหรือว่า จี เอ็ม เอ็ม Channel บริษัทที่เป็นผู้ขายกิจการนะครับ ธุรกิจเนี่ยจะประกอบไปด้วย ทีวีดิจิตอลช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นอกจากนี้นะครับยังมีธุรกิจผลิตคอนเทนต์ จี เอ็ม เอ็ม ที วี จี เอ็ม เอ็ม Media Change สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม Studio International มี สอง หุ้นส่วนนะครับ ก็คือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ของอากูไพบูลย์ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มสิริดำรงธรรม ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน โดยฝั่งของผู้ขายเนี่ยทั้ง จี เอ็ม เอ็ม Grammy แล้วก็สิริดำรงธรรมเนี่ยตกลงขายหุ้น จี เอ็ม เอ็ม Channel Holding ทั้งหมดให้กับบริษัท The One Enterprise จำกัด มูลค่า สองพันสองร้อย ล้านบาท และนี่นะครับก็จะเป็นโครงสร้างของ จี เอ็ม เอ็ม Channel Holding จำกัดนะครับ ก่อนที่จะมีการขายกิจการให้กับ The One Enterprise นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู The One Enterprise กันบ้างนะครับ The One Enterprise นะคะเป็นผู้ดำเนินธุรกิจผลิตคอนเทนต์ เป็นเจ้าของช่องวัน สามสิบเอ็ด Exact Scenario X Studio มีมิติวัน มีผู้ถือหุ้น สาม กลุ่มก็คือ บริษัท ประนันพร จำกัด กลุ่มปราสาททองโอสถ ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณบอยถกลเกียรติ วิรวัน ถือหุ้น สิบแปดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ และ จี เอ็ม เอ็ม Grammy สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเข้าซื้อกิจการ จี เอ็ม เอ็ม Channel Holding ทำให้วันนะครับได้ธุรกิจผลิตคอนเทนต์ สื่อและโชบิท สี่ บริษัท คือ จี เอ็ม เอ็ม ที วี จี เอ็ม เอ็ม Media Airtime Media Change สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม Studio International นอกจากนี้นะครับวันเนี่ยจะรับหน้าที่ทำการตลาดและร่วมผลิตรายการทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เบื้องต้นเนี่ยจะเข้าไปผลิตรายการข่าวเที่ยง ข่าวค่ำ และข่าวบันเทิง วันละ สี่ ชั่วโมง และนี่นะครับก็จะเป็นโครงสร้างการถือหุ้นภายในกลุ่มของวัน หลังจากที่ทำธุรกรรมโดยการซื้อกิจการต่อจาก จี เอ็ม เอ็ม มาแล้วนะครับสำหรับเป้าหมายการตลาดนะครับ คือการเข้าซื้อกิจการ จี เอ็ม เอ็ม Channel Holding เนี่ยทำให้วันได้ธุรกิจผลิตคอนเทนต์เข้ามาอยู่ในมือ ก็จะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับวันที่มีทั้งช่องทีวีดิจิตอลและบริษัทผลิตคอนเทนต์ป้อนให้ทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์ โดยที่มีเป้าหมายในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า One Enterprise เนี่ยจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ช่องวันมีผลประกอบการกำไร สองร้อยสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งเป็นปีแรกเลยที่วันเนี่ยทำกำไรได้หลังจากที่ลงทุนทีวีดิจิตอลมา หก ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ การจัดทัพใหม่ของกลุ่มคอนเทนต์และทีวีดิจิตอลของวันเนี่ยและ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ถือเป็นสิ่งที่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ที่เป็นผู้ถือหุ้นหลักเชื่อว่าการรวมกันครั้งนี้เนี่ยจะต้องเป็น หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ สาม นั่นก็หมายความว่าจะต้องได้ผลกำไรมากกว่าที่เคยได้มานั่นเอง ครับ และที่พูดไปนะครับก็เป็นการยกตัวอย่างบริษัทที่มีการทำธุรกิจในแบบของ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ